สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กันในช่อง SAKURA Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะมาเป็นแฟนกับพี่ทอยหนึ่งวันกันนะคะ ก็ตอนนี้พวกเราก็สนุกกันมากเลยนะคะ แกว่งโคมไฟเล่นค่ะ โอ้ยเดี๋ยว นี่มาทำอะไรกันเนี่ยไร้สาระมากเลยอะ เดี๋ยวเราก็จะให้พี่ทอยมาเดทกับเรานะคะ แต่ ตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะคะ เราจะต้องเป็นแฟนกันหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวคือตอนนี้เราไม่มียาเลิฟนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้การ กอดเอาเลยนะคะ กอดกี่รอบไม่รู้นะคะ แต่ว่ากอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะรักเราเองนะคะ ถ้าใครนับได้ว่ากอดกี่รอบก็ช่วยเรานับด้วยนะคะ เพราะว่าเรานับไม่ได้ค่ะ อะไรรู้ไหมขี้เกียจนับค่ะ นี่นะคะทุกคนพอกอดไปเรื่อยๆพี่เขาก็จะขึ้นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ คือรักกันแล้วนะคะ ก็สามารถจูบกันได้แล้วด้วยนะคะนี่ คือในเกมนี้เวลามันจูบกันอะปากมันไม่โดนกันนะแล้วก็ไม่รู้มันหลับตามันฟินอะไร เดี๋ยวเราก็จะต้องพาแฟนเราไปเดทใช่ไหมคะ เป็นแฟนกันก็จะต้องพากันไปเดทค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพามาเดทร้านใกล้ๆนี่แหละ เพราะว่าร้านอื่นนี้ไม่มีแล้วค่ะ เดทกันก็ไม่จำเป็นต้องรวยอะไรประมาณนี้นะคะ พี่เขาก็ ดูไม่ได้เดือดร้อนอะไร ถ้าเราไม่รวยนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะซื้อของราคาถูกๆไปละกันนะคะ เพราะว่าไม่มีตังค่ะ เอ้า อะไรเนี่ย เป็นแฟนกันแล้วทำไมพี่เขาไม่มานั่งใกล้เราอ่ะ พี่เขาไปนั่งอีกมุมได้ยังไงเนี่ย เป็นแฟนกันแค่หนึ่งวันอย่าเรื่องมากได้ไหมครับ เอ้าโดนด่าเป็นหนึ่งกลุ่ม เฮ้ย กินแต่น้ำอะไรไม่รู้ เราชอบกินน้ำช็อกโกแลตปั่น ก็ไปกินน้ำแคนตาลูปงอนละมึงงอนด้วยนะ ถ้าไม่งอนเนี่ยจะงอนเป็นปีเลย เอ้า แล้วไปยืนทำอะไรตรงนั้นอะ <laughs> เดี๋ยวนะพี่ทอย ไอ้ทอย ทำไมไม่มางอฉัน แล้วมายืนกินน้ำอะไรเนี่ย โอ้ตัวให้ฉันมาลากอีกเหรอเนี่ย น่ารำคาญจริงๆเลย มีแฟนแบบนี้ไม่มีดีกว่า นี่นี่แค่วันเดียวก็ทะเลาะกันขนาดนี้แล้ว ถ้าเป็นแฟนกันสักร้อยวันเนี่ย จะไม่ฆ่ากันตายเลยหรอกครับ ไม่ต้องมายุ่งเลย ฉันจะมาปั่นจักรยานเด็ก นี่ก็มาแหลกอีกละ เฮ้ย ฉันจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่จริงๆละ ตังก็ไม่มีไปซื้อตังเอ้ย ซื้อโทรศัพท์ให้ฉันเดี๋ยวนี้นะไอ้ทอย แต่ฉันไม่อยากเครียดกับพี่มากละ ปั่นจักรยานเล่นกันดีกว่า ผู้หญิงสวยๆสตรองอย่างฉัน ก็จะต้องปั่นแต่จักรยานให้ผู้ชายมอง แต่ว่าแต่ในเมืองนี้เนี่ย มีประชากรถึงหนึ่งร้อยไหมถ้าไม่รวมนักเรียนเนี่ย ขอโทษด้วยนะพี่ทอยที่ฉันพูดจาไม่ดีใส่เนี่ย ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักนะ แต่ว่ากีเนี้ยพี่อะไม่ยอมมางอฉันและทำให้ฉันงอน ฉันก็เลยพูดจาไม่ดีใส่แบบนี้แหละแต่ไม่เป็นไรหรอกฉันได้ข่าวมาว่า เขาจะจัดงานวัดฉลองปีใหม่กัน งั้นเดี๋ยวเราก็มา เที่ยวด้วยกันนะทอย พี่ทอย เอ้าไอ้ทอยหายไปไหนเนี่ยทำไมเงียบมากเลยอะ มันได้ตามฉันมาแน่ๆเลย ไหนไหนดูซิแอบตามมาไหมเนี่ย ไอ้ทอยไอ้บ้า หายไปไหนก็ไม่รู้ไม่มีการตอบสนองใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวดูด้านหลังซิตามมาไหมนั่นไงว่าแล้วไม่ตามมาก็ว่าแล้วทำไมมันเงียบๆน่ารำคาญจริงๆเลยมีแฟนแบบนี้ไม่มีดีกว่า ที่รักผมหายครับใครหาที่รักผมเจอบ้างที่รักผมหายไปไหนก็ไม่รู้ได้ยินมาว่างานวัดจะจัด ฉลองกันสงสัยน่าจะไปแถวๆวัดมั้งเดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่าชแวบนี่ไงที่รักทอยมาแล้วนะครับขอโทษที่นานนะแต่ก็มานะจ๊ะ นี่ทอยทำไมนานจังรู้ไหมเนี่ยพลอยรอนานมากเลยนะ เฮ้ย ทอยนี่ชอบทำตัวน่ารำคาญจริงๆเลยพลอยขอมาทำบุญสักแป๊บนะจะได้ทำให้พวกเราอะรักกันนานมากกว่านี้คือตอนนี้พลอยปวดหัวมากเลยขอทำบุญสร้างกุศลให้วันนี้ผ่านไปด้วยดีด้วยเถอะขอให้ฉันกับทอยได้พ้นหนึ่งวันนี้ไปอย่าง อย่างราบ รื่น นี่ทอย ป้า ของฉันฉันว่าเราจะจัด แต่งวัน ว้าว ที่รักของผมเนี่ย ทำไมสวยจังเลยว่าแต่ทอยอะหล่อมากเลยนะ หล่อนะ ไปหน่อยอะ เอาแต่อะไรอีกล่ะ นี่ทอยอะตั้งใจแต่งงานเลยนะ เสียเวลาเลยไปหาอะไรกินดีกว่าทอยเตรียมเงินมาแล้วห้าพันบาทวันนี้ทอยจะพลอย เอา พลอยไปเต็มที่น้ำแข็งใสจัดไป อันนี้อะไรเนี่ยไส้กรอกจัดไปหนึ่ง ครับ นี่แอปเปิลเคลือบน้ำตาลเอาไป ใส่ไหมเอาไป มา อันนี้ก็กับข้าว ถ้าพลอยอยากได้ทอยก็กล้าให้พลอยนะ แค่หนึ่งวันพลอยก็ถือว่ามีค่าที่สุดแล้วสำหรับผู้ชายอย่างทอย ปลาหมึกย่างจัดไป พลอยรู้ว่าพลอยอยากกินเลยมีเงินสุดท้ายแล้วนะทอย นี่อะไรก็ไม่รู้ โอเคที่รัก มากินกันเดี๋ยวทอยอ่ะจะเอาสิ่งนี้ให้นะที่รักกินเยอะเลยทอยอ่ะซื้อมาเยอะมีเหลือเต็มที่กินให้อร่อยนะจ๊ะที่รัก ขอบคุณนะแต่ที่จริงเดี๋ยวเนี่ยพลอยก็ซื้อกินเองด้วยนะยังไม่ได้เพิ่งมาซื้ออะไรเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินเยอะๆเถอะพลอย ทอยรู้ว่าพลอยอะโกรธทอยที่ทอยอะเมินพลอยแต่ไม่เป็นไรนะ กินเยอะๆเอาไปอีก เออ ไม่เป็นไร ขอบคุณที่ซื้อให้ แต่พลอยไม่หิวพลอยอยากได้หน้ากาก เอาไปเลยไม่เป็นไร นี่ทอยพลอยบอกว่าไม่กินก็ไม่กินไง เอาไปไกลๆเลยนะ พลอยอยากได้หน้ากาก เดี๋ยวพลอยจะซื้อหน้ากากเอง เดี๋ยวพลอยอ่ะจะซื้อให้ทอยด้วยนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะที่รัก เดี๋ยวเขาอ่ะจะซื้อให้ นี่จ้ะ ตอนนี้พลอยซื้อมาแล้วนะ เดี๋ยวพลอยจะเอาให้ทอยลองใส่ดู สวยไหม เป็นยังไง เดี๋ยวทอยขอเลือกซื้อก่อนนะ นี่ไง อ่ะ ลองใส่ดูนะจ๊ะ พลอยอะตั้งใจซื้อให้ทอยเลย นี่ สวยไหม เดี๋ยวพลอยก็จะใส่บ้าง ทอยขอใส่ก่อน นี่เป็นยังไงสวยไหม หนึ่งวันของเราที่เราเป็นแฟนกันเนี่ย พลอยอยากจะบอกว่าพลอยมีความสุขมากเลยนะจ๊ะ ไอ้ทอยขี้หมา